สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครอบครัวตัวกลมพากินพาเที่ยว Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามีกล่องสุ่มนี่ครับ จะมาแกะให้ เพื่อนๆดู อันนี้คือกล่องสุ่มหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ เป็นสุ่มเหรียญหลวงพ่อรวย ใน ราคา 99 บาท แล้วก็บวกค่าส่งอีก101ก็เป็น 199 บาท ที่แรกผมจะสั่งมา 3 กล่อง แต่ว่าเขาคิดค่าส่งกล่องละ100 3 กล่องก็ 300 ผมก็เลยเอามากล่องเดียว ลองมาเปิดดูนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบกับ เหรียญวัตถุมงคลต่างๆนะครับ เกิดความสงสัยครับทำไมมาถูกราคาถูกจังเหรียญหลวงพ่อรวย เขาบอกว่า ข้างในมันจะมี ทั้งเลสทั้งเงินทั้ง พระเลี่ยมทองนะครับ ผมก็เลย สงสัยว่าข้างในมันจะมีจริงอย่างที่เขาโฆษณาหรือเปล่านะครับ ผมสั่งตามเพจนี้ครับนี่หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ โอเคครับ เรามาแกะดูด้วยกันนะครับ อันนี้นี่ครับ ยังไม่มีการแกะ นี่ครับ เรามาแกะดูพร้อมๆกันนะครับ ข้างในมันมีอะไร เปิดออกมานะครับ <laughs> มันก็จะมี ไม่มีอะไร มีอยู่ ไอ้นี้ ห่อกันกระแทกมาอย่างดี เราต้อง แกะออกดูนะครับ โห ดูครับ ไม่เหมือนกันในโฆษณาเลยนะครับ ในโฆษณานี่จะเป็นดูครับดูเหรียญ ในรูปที่ผมขึ้นให้ดูเนี่ยนะครับนี่แบบนี้ แต่อาที่ได้มานะครับ ได้มาเป็นแบบนี้ ซึ่ง มูลค่าก็ไม่น่าจะเกิน100นะครับเหรียญหนึ่งเนี่ย ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับใครที่จะ เช่าวัตถุมงคลประเภทที่ว่าเป็นกล่องสุ่มหรืออะไรเนี่ย ต้องพิจารณาให้ดีเพราะบางทีเขาอาจจะหลอกเราก็ได้ ยังไง ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคลิปนี้ นี่ครับ หลวงพ่อรวย ถ้าผมก็ว่า ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับ เนี่ย เพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบสะสมเหรียญอยู่เหมือนกัน ถ้าความรู้สึกก็แล้วแต่ เพื่อนๆจะพิจารณาดูนะครับอันนี้ผมสงสัยผมก็เลยสั่งมาโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
โอเค you ready? Whatever it is, lock it, it, like that. What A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  มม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 มล็อกit it like that. What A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  มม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 ล็อก it like.